สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ agentstory เรื่องเล่าจากตัวแทนประกัน เพราะในทุกๆวันย่อมมีเรื่องราวที่ดี วันนี้นะครับคิวจะมาพูดในเรื่องของปัญหาที่ปัจจุบันนะครับ พบเจอกันเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้กับทุกเพศ ทุกวัย ทุกช่วงของชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว วัยทำงาน หรือวัยสูงอายุนะครับ นั่นก็คืออาการนอนไม่หลับครับ บางท่านอาจจะคิดว่าอาการนอนไม่หลับไม่ได้ส่งผลเสียอะไรต่อสุขภาพนะครับ สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติตื่นมาก็สดใสเหมือนเดิม แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาการนอนไม่หลับเนี่ยส่งผลเสียต่อการทำงานของสมองโดยตรงนะครับ รวมถึงระบบการทำงานของอวัยวะที่สำคัญในร่างกายอื่นๆด้วยครับ สำหรับสาเหตุของอาการนอนไม่หลับนะครับ หลักๆก็จะมี สี่ ปัจจัยด้วยกันนะครับ ปัจจัยแรกครับคือปัจจัยทางด้านร่างกายครับ อย่างเช่นบางคนอาจจะมีอาการเจ็บปวดนะครับ มีไข้ มีโรคประจำตัว มีภาวะกรดไหลย้อน หรือบางคนนะครับก็อาจจะมีระบบการทำงานของประสาทที่ตื่นตัวมากกว่าปกติ นะครับ ส่วนปัจจัยที่สองครับเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจนะครับ หลักๆที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นภาวะความเครียดนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นปัจจัยหลักเลยที่จะส่งผลทำให้หลายๆคนนอนไม่หลับนะครับ ความวิตกกังวลนะครับ หรือบางท่านอาจจะมีโรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องกับภาวะจิตใจ อย่างเช่นโรคซึมเศร้า หรือว่าโรคไบโพล่านะครับ ส่วนปัจจัยที่สามครับจะเป็นปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมครับ อย่างเช่นเสียงรบกวนนะครับ หรือห้องนอนที่อาจจะมีความสว่างมากเกินไปนะครับ แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายนะครับ จะเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรม รวมกระทั่งถึงอุปนิสัยส่วนตัวนะครับ บางท่านอาจจะรับประทานอาหารที่ย่อยยากก่อนนอนนะครับ หรือบางคนอาจจะออกกำลังกายที่ดึกเกินไปนะครับ รวมกระทั่งถึงบางคนที่อาจจะดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน อย่างเช่นชาหรือกาแฟในช่วงเย็นหรือช่วงค่ำนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักๆนะครับ ที่จะส่งผลต่อการหลับนอนของเรานะครับ อาจจะหลับๆตื่นๆ หรือนอนหลับก็จริง แต่อาจจะไม่ได้หลับลึก แล้วก็ประสิทธิภาพการนอนไม่ได้เต็มที่ครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันด้วยนะครับ สำหรับการแก้ปัญหานะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือกลับไปดูที่สาเหตุนะครับ ว่าสาเหตุอาการนอนไม่หลับของเรา หรือว่าการหลับๆตื่นๆเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร ก็กลับไปแก้กันที่ปัญหาตรงนั้นนะครับ แต่ว่าผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีป้องกันนะครับ อาการนอนไม่หลับนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือ หลับเมื่อรู้สึกง่วงครับ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าอาการง่วงเนี่ยเป็นอาการที่ร่างกายส่งสัญญาณมาเตือนเราแล้วนะครับ ว่าเฮ้ยคุณต้องพักผ่อนนะ คุณต้องนอนนะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคุยโทรศัพท์ดึกๆนะครับ แล้วก็ง่วงนะครับ บอกปลายสายไปเลยครับว่าร่างกายต้องการพักผ่อนแล้ว ขออนุญาตวางสายนะครับ แล้วก็ไว้คุยกันวันถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนเหตุผล วิธีแก้ข้อที่สองครับ ก็คือหากิจกรรมที่ทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายก่อนนอนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การอ่านหนังสือช่วยได้นะครับ หรือการนั่งสมาธินะครับ การนั่งสมาธิเนี่ยหลายๆคนมักจะมองว่าเฮ้ยจะต้องเป็นชาวพุทธเท่านั้นหรือเปล่า หรือเป็นคนไทยเท่านั้นหรือเปล่าเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ปัจจุบันการนั่งสมาธิคือไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหน คุณจะเป็นคนประเทศไหนนะครับ ก็สามารถนั่งสมาธิได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สามารถทำได้นะครับ ก็คืออาจจะเปิดเพลงนะครับ คลอเบาๆเพลงแบบผ่อนคลายนะครับ อันนี้ก็จะมีการทำบรรยากาศที่ทำให้เรารู้สึกง่วงนอนได้นะครับ ส่วนเหตุผลข้อที่สามนะครับ ก็คือ พยายามเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลาในทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันทำงานหรือเป็นวันหยุดนะครับ ก็ควรจะมีตารางที่ใกล้เคียงกับเวลาเดิมที่เราทำอยู่นะครับ บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยวันหยุดขอตื่นสายหน่อย แต่ผมเชื่อว่าคนที่คิดแบบนี้เนี่ยลองสังเกตตัวเองดูดีนะครับว่าเราจะตื่นใกล้เวลาเดิมนะครับ หรือบางคนมองว่าวันหยุดขอนอนดึกหน่อย จริงๆแล้วทำได้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปข้อแรกครับ ถ้าคุณรู้สึกง่วงนอนก็คือให้เข้านอนเลยนะครับ ไม่ต้องฝืน ข้อต่อไปนะครับก็คือการงีบ การงีบเป็นเรื่องที่ดีนะครับ งีบในช่วงบ่าย ปัจจุบันหลายๆประเทศก็นิยมทำกันนะครับ แต่ว่า ไม่แนะนำให้งีบหลังบ่ายสามโมงนะครับ ก็เพราะว่าถ้าเรานอนกลางวันเยอะเกินไปเนี่ย อย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือกลางคืนก็จะไม่ค่อยง่วงนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเลยเวลานอนของเราไปนะครับ เพราะฉะนั้นงีบก็อาจจะสิบนาทีไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าให้เกินบ่ายสามโมงนะครับ ส่วนข้อที่สี่ เอ่อ ข้อ ข้อรองสุดท้ายแล้วกันนะครับ เอ่อ แนะนำว่าพยายามจัดห้องนอนให้มีบรรยากาศที่รู้สึกผ่อนคลายนะครับ อย่างส่วนตัวผมเองเนี่ย เอ่อ หนึ่ง ผ้าม่าน ผ้าม่านเป็นสิ่งสำคัญสำหรับห้องนอนนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของผ้าม่านเนี่ย มันสามารถที่จะช่วย เอ่อ บังแสงได้นะครับ รวมกระทั่งถึงการ เอ่อ ป้องกันเสียงด้วยได้ด้วยนะครับ ป้องกันเสียงสะท้อน ป้องกันจากเสียงภายนอก ผ้าม่านก็สามารถช่วยได้นะครับ หรือ เอ่อ ไฟในห้องนอนนะครับ บางท่านอาจจะดีหน่อยที่ว่าไฟในห้องนอนสามารถปรับหรี่ได้นะครับ แต่อย่างห้องนอนของผมเองเนี่ย เอ่อ ปรับไม่ได้นะครับ แต่ว่าไม่เคยเปิดไฟในห้องนอนเลย แต่ว่าผมจะใช้วิธีการหาโคมไฟนะครับ ที่ให้แสงสว่างเพียงพอต่อการอ่านหนังสือ แล้วก็จะพยายามทำให้มันแบบหรี่ๆ ไม่ ไม่ได้แบบ สว่างมากนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวร่างกายเมลาโทนินไม่หลั่งออกมานะครับ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คืออุณหภูมิห้องนะครับ พยายามจัดอุณหภูมิให้เหมาะสมกับร่างกายของเรานะครับ ไม่ร้อนจนเกินไปหรือว่าไม่หนาวจนเกินไปนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิก็สามารถที่จะ มีผลต่อการหลับนอนของเราด้วยนะครับ ถ้าหากคุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ช่วยนะครับ ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการหลับนอนอยู่นะครับ สุดท้ายอาจจะต้องพึ่งยาหรือฮอร์โมนทดแทนนะครับ ซึ่งฮอร์โมนที่ร่างกายสร้างขึ้นเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยเข้าสู่การหลับนอนเรียกว่าเมลาโทนินครับ ถามว่าเมลาโทนินคืออะไรนะครับ เมลาโทนินก็เป็นฮอร์โมนนะครับที่ถูกสร้างมาจากสมองนะครับ โดยสมองเนี่ยจะกระตุ้นสร้างเมลาโทนินในเวลาที่มีความมืดหรือว่าหรือเวลาที่มีแสงสว่างน้อยนะครับออพอถึงเวลากลางคืนเนี่ยเมลาโทนินก็จะหลั่งเข้ามาเข้าสู่กระแสเลือดนะครับทำให้ร่างกายรู้สึกง่วงนะครับเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ สมมติมือข้างนี้ของผมเป็นเมลาโทนิน ข้างนี้เป็นแสงสว่างนะครับพอแสงสว่างค่อยๆลดลงมาเนี่ยเมลาโทนินก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับตัวเมลาโทนินตรงนี้จะอยู่กับเราประมาณ สิบสอง ชั่วโมง และเขาก็จะค่อยๆลดลงมานะครับ พร้อมกับการกลับมาของแสงสว่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตีห้าหกโมงเช้าเนี่ยบางคนก็อาจจะรู้สึกตัวตื่นแล้วนะครับ หรือบางคนอาจจะตื่นสายกว่านั้น เจ็ดแปดโมงก็ยังเป็นเวลาตื่นของมนุษย์อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่น เท่ากับว่าในคืนที่ผ่านมาการนอนของคุณมีประสิทธิภาพที่ดี แต่ถ้าคุณตื่นมาแล้วยังงัวเงียอยู่ หรือว่ายังไม่รู้สึกสดชื่นนะครับ อาจจะต้องย้อนกลับไปดูพฤติกรรมของคุณว่าคืนที่ผ่านมานั้น คุณมีคุณมีพฤติกรรมบางอย่างอะไรหรือเปล่าที่ส่งผลต่อการหลับนอนของคุณครับ ครับหลายๆท่านมักจะคิดว่าการดูแลสุขภาพนะครับจะต้องดูแลแค่ในเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่าการรับประทานอาหารนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้ไปกว่าสองอย่างแรกนะครับนั่นก็คือการหลับนอนนะครับการหลับนอนจริงๆแล้วสำคัญมากเลยนะครับแต่ว่าคนอาจจะละเลยใส่ใจไม่ค่อยได้ดูแลสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นบางคนที่มีปัญหาจริงเรื่องนี้จริงๆเนี่ยแนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าลองดูพฤติกรรมตัวเองก่อนแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนดูก่อนนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเนี่ยการหลับนอนของเราน่าจะดีขึ้นยกเว้นว่าถ้าไม่ดีจริงๆก็ค่อยไปปรึกษาแพทย์นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกท่านน่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ เกี่ยวกับอาการนอนไม่หลับนะครับสำหรับคลิปถัดไปนะครับคิวจะหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะครับ หรือว่าใครอยากรู้เรื่องไหนอยากให้คิวไปหาข้อมูลเรื่องอะไรมาก็สามารถ inbox หรือว่าพิมพ์มาในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ก็จะพยายามหาสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากติดตามในตอนต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ